จะไม่ให้หลงให้ได้ไงช่างน่ารักจะตาย
คุ้มค่ากับการรอคอย น้อง PJ น้อย ต้าวความสุขที่เข้ามาเติมเต็มคำว่าครอบครัวของพ่อพุฒแม่จุ๋ยให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เปรียบดังของขวัญที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของพ่อพุฒแม่จุ๋ย แม้จะเป็นพ่อเนิร์ดแม่เนิร์ดหาข้อมูลทำการบ้านมาดีแค่ไหน แต่ธรรมชาติของเขาต่างหากที่ทำให้พ่อแม่ได้เรียนรู้ไปในทุกๆวัน น้องเป็นเด็กเรียนง่ายพัฒนาการดีจนแม่จุ๋ยถึงกับอยากจะขอบคุณลูกเลย
แม่อยากจะขอบคุณเขาวันละสามเวลาเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอะเป็นคนที่แบบถามแม่แม่ว่าเขาเป็นเด็กเลี้ยงง่าย แต่เขาว่ากินเก่งเองด้วย กินข้าวก็ก็ให้กินก็คือกิน
ไม่แปลกใจเลยที่น้องจะจ้ำม่ำโตเร็วขนาดนี้ เป็นทารกน้อยวัยเจ็ดเดือนที่เปลี่ยนทรงผมแล้วสองรอบ น้องผมดกดำและยาวเร็วมาก แต่ละครั้งที่พี่ช่างทำผมมา create ทรงผมให้ น้อง PJ ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นั่งนิ่งมองกระจกยังกับผู้ใหญ่เลยล่ะค่ะ
แม่ภูมิใจจัง โอ้โหมองกล้องแม่ด้วย นิ่งนะ
เป็นเด็กที่รู้งานและอยู่เป็นสุดๆ ตอนคุณพ่อคุณแม่พาออกอีเวนต์ครั้งแรก น้อง PJ ก็ไม่งอแง นั่งนิ่งเป็นตุ๊กตาและยังแจกยิ้มให้พี่นักข่าวได้แชะภาพอีกด้วย ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแบบนี้พ่อพุฒแม่จุ๋ยก็เบาใจมากขึ้น เริ่มพาน้องออกไปเที่ยวนอกบ้าน พาท่องโลกกว้างชมธรรมชาติรอบตัว ทำเอาน้องตื่นเต้นมากๆ และก็ยังพาน้องไปทำพาสปอร์ตเตรียมจะยกครอบครัวไปตะลุยเมืองนอกเป็นครั้งแรกกันแล้วค่ะ น้องเป็นเด็กที่อารมณ์ดีและสดใสมากๆขึ้นแท่นขวัญใจชาวเน็ต ต่างพากันเข้ามาแซวว่าน้องโตเร็วมาก อีกเดี๋ยวก็คงจะสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ดูอย่างคลิปนี้เด็กวัยเจ็ดเดือนจริงเหรอเนี่ย เข้ามุมเองก็เป็นแล้วน่ารักที่สุด และน้องยังเป็นที่รักของคนในวงการบันเทิง อย่างพี่ใหม่ดาวิกาและพี่ปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟทักษอร ที่ใจละลายกับความอ้วนตุบขออุ้มสักครั้งให้ชื่นใจ
ไม่ได้ลูกกินมือน้ำใหม่ไม่เอาลูก
ไม่ได้ลูกไม่เอาไม่เอาลูกนั่นลูกไม่เอาลูก
ไม่เอาไม่เอา พี่เจ
ขอบอกเลยว่าพ่อพุฒเขาปลูกฝังความเป็นแฟนบอลแมนยูให้กับลูกชายตั้งแต่แบบเบาะจัดเสื้อคู่ฤดูกาลใหม่ทั้งคุณพ่อและคุณลูก เหมือนฝาแฝดคนละไซส์เลยล่ะค่ะ อีกหน่อยคู่นี้ก็คงจะจูงมือกันไปซ้อมบอลตอนเย็นๆ เป็นเด็กน้อยที่พลังงานล้นเหมือนชาร์จแบตเต็มตลอดเวลา ยิ่งคลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าน่ารักไม่ไหวเมื่อคุณพ่ออยากพาลูกชายเข้าวงการเต้น ติ๊กต็อก แต่ดันซ้อมนานไปหน่อยจนน้อง PJ หลับทั้งที่พ่อยังเต้นไม่จบ อดทนอีกนิดนะลูกเดี๋ยวพ่อก็โตแล้ว ส่ วนเวลาอยู่กับแม่จุ๋ยน้อง PJ ก็อ้อนเก่งไม่เบาแค่ได้ยินเสียงคุณแม่ก็ยิ้มกว้างในทันที คุณแม่สอนให้ทำอะไรเต้าก้อนน้อยก็รีบทำตามอย่างตั้งใจ บอกให้นั่งหลังตรงก็ทำได้เก่งจนต้องปรบมือให้เลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าตั้งแต่มีน้อง PJ เข้ามาในชีวิตทุกวันของพ่อพุฒแม่จุ๋ยก็เต็มไปด้วยความสุขล้น กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ของลูกชายที่จิ้มลิ้ม เลี้ยงลูกได้เป็นอย่างดี ขณะที่ เอฟ ซี อย่างเราๆได้เห็นโมเมนต์ครอบครัวเขาแล้วก็ใจฟูไปตามๆกัน ตกหลุมรักน้อง PJ เข้าเต็มเป่าค่ะ